ฮายาโตะช่วยแม่ด้วย
คุณแม่
อย่าทำแบบนั้นนะเขาเป็นคนป่วยนะ
หุบปากนะไอ้แก่ ฉันกำลังสอนไอ้พิการ ขนาดเช็ดก้นเองยังไม่เป็น ว่าจะอาบน้ำยังไง แกควรจะขอบคุณฉันนะ
หยุดนะ ช่วยจิขอร้องเลยหยุดนะ
ทริปของพ่อแม่ฉันไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
เออวางใจได้เลยครับ แฟนของผมเป็นคนดูแลด้วยตัวเองอ่ะเขาจะต้องดูแลได้ดีแน่ๆเลย ท่านประธานครับ คุณอาซาฮินะรอท่านอยู่นะครับ เชิญเลยครับ ทางนี้
รีบดูไอ้แก่นี่สิน่าขยะแขยงเหมือนแมลงเลยอะ
เธอว่าไอ้แก่นี่คิดว่าเรากำลังช่วยมันอาบน้ำจริงๆเหรอ
ช่วยจิ ช่วยจิช่วยจิเป็นอะไรไหมตั้งสตินะช่วยจิช่วยจิ
ยายแก่นี่กล้าผลักฉันเลยเหรอ
พอได้แล้ว พี่คาตาเซะหยุดเถอะนะ
ฮะ แกคิดจะขัดขวางฉันเหรอ งั้นฉันจะสอนกฎระเบียบให้รู้จักหน่อยนะ โยนมันลงสระไปด้วย
อย่านะ แกมันปีศาจพวกแกจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำไว้แน่
หา คนที่ต้องชดใช้ก็คือแกต่างหาก ทำไม ห่วงสามีที่จนๆเหม็นๆเหรอ <laughs> งั้นก็ดูให้เต็มตาเลย ว่าฉันจะเหยียบไอ้แก่นี่ให้จมดินยังไง
แกคิดจะทำอะไรนะ
นี่ ไอ้แก่ ดูสิ ช็อกโกแลตสดใหม่เลยนะ อยากกินไหม ไม่ต้องเกรงใจนะ เดี๋ยวฉันป้อนให้เอง
ท่านประธานครับ
รู้สึกไม่สบายใจเลย ต้องกลับไปดูหน่อย
อย่าทำแบบนี้นะ ช่วยจิ ยังโอเคไหม
เห็นไหมล่ะ นี่แหละคือจุดจบที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ
คนที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ คือพวกแกต่างหาก
หุบปากนะ ฉันน่ะดูแลคุณยามาโมโตะกับภรรยาอย่างดีสุดๆ พวกเขากำลังแช่ออนเซ็นกันอยู่ ก็เพราะว่าพวกแกทำให้รองเท้าของคุณหญิงเขาเปื้อน ทำให้ทริปของคุณหญิงพังหมด ไม่งั้นฉันคงได้ย้ายไป ทำงานที่สำนักงานใหญ่แล้วล่ะ
ช่วยที เป็นอะไรไป
คุณคาตาเซนี่มันเกินไปแล้วนะ
ขอร้องนะ ขอร้องเถอะนะ รีบเรียกรถพยาบาลช่วยสามีฉันทีนะ
หุบปากซะ พวกแกน่ะไปเล่นน้ำด้วยกันซะ จะได้ล้างกลิ่นคนจนให้หมดเลย
ช่วยที ปล่อยฉันได้อย่าทำแบบนี้
ขัดขืนคุณยามาโมโตะก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
อีนางสารเลว แกกล้ากัดฉันเหรอ
เดี๋ยวแกต้องเสียใจแน่ๆฉันสาบาน
เฮ้ เห็นทีแกยังไม่ยอมเชื่องดีนะ
ปล่อยนะใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันจะทำให้แกชดใช้ ช่วยด้วยหยุดนะ หยุดนะ
แกกำลังทำอะไร
ดาวน์โหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป